ล่าสุดเนี่ยมีภาพพระปัญญาวชิระโมรี ท่านได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นไปยืนอยู่ตรงภูมะเขือคุณมิว
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่ามายืนหน้าผาพิสูจน์ว่าเหม็นจริงๆมีกลิ่นจริง
อ๋อมีกลิ่นจริงหรือเปล่า อ๋อมีจริงนะ
สิ่งที่น่าจะช่วยได้คือพระท่านไม่โกหกอยู่แล้ว ห้องสุขาเพราะว่าพระท่านเนี้ยท่านเป็นพระที่ทำกิจกรรมสังคมนะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ห้องสุขาที่ปลดทุกข์ ถ้าพอทำได้เบื้องต้นสัก20ชุดเพราะว่าเราจะยึดตรงนี้ไว้เป็นฐานตลอดไปไม่มีถอยไง นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีสิ่งของก็ส่งมา จะสามารถดำเนินการได้โดยวัดป่าศรีแสงธรรม
ค่ะ
คือท่านเข้าไปช่วยหลายอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วท่านก็ขึ้นไปที่นี่วันนี้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้ นะท่านก็ได้มีการสนับสนุนการช่วยเหลือหลายอย่างเนี่ยอันนี้เจอกับท่านแม่ทัพด้วย
ค่ะ
นี่คือภาพที่ท่านโพสต์ก่อนหน้านี้ นะเข้าไปสนับสนุน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
เพราะท่านเน้นความสำคัญเรื่องนี้ นะแล้วท่านก็โพสต์นะแผ่นคอนกรีตอันนี้ถือว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่หนึ่ง วัตถุมงคลที่สองคือบล็อกคอนกรีตและวัตถุมงคลรุ่นล่าสุดก็คือโซลาร์เซลล์
อ๋อ นี่คือวัตถุมงคลเหรอ
ไม่ต้องมีปาฏิหาริย์มีแสงแดดมีไฟฟ้าใช้ได้เลย
อันนี้จับต้องได้นะ
เห็นไหมพระท่าน
มีความเป็นวิทยาศาสตร์
สุดยอดฮะ เนี่ยแล้วท่านก็โพสต์เห็นไหม คือแต่ละคนไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทสถานะใดช่วยกันได้หมดฮะ
ทำอะไรได้ทำ
นะ และอย่าง ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลา วันนี้ท่านเดินทางไปให้กำลังใจ